ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคกับช่องคนเล่นเลขนะคะ ค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่ บ้านพ่อจ้ำเนาะค่ะหรือว่ามาหาพ่อจ้ำนะคะอยู่วัดปูถุงฝนเนาะค่ะพอดีมาเจอพ่อจ้ำพอดีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ไปขอแนวทางจากพ่อจ้ำนะคะเพราะว่างวดที่แล้วของพ่อจ้ำก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะเลขก็เข้านะคะ แต่แอดบ่ได้มาตาม ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะคะก็ต้องขอโทษขออภัยแต่งวดนี้ได้มาเห็นพ่อจ้ำแล้วก็บ่พลาดที่จะ มาตามแนวทางนะคะ ตามตัวเลขตัวเบอร์ตัวดีตัวเด็ดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังนะคะ แนวทางดีๆจากพ่อจ้ำเลยเนาะค่ะเนาะว่าพ่อจ้ำมีแนวทางตัวใดในงวดวันที่ สิบหก มีนานี้ฝากตอนพี่น้องค่ะกะก็ไปขับเลยเนาะค่ะเนาะ
พ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะพอดีพาแฟนคลับทางช่องมาตามเลขน้ำอีพ่อเนาะ เพิ่นว่าเสียดายค่ะเลขความฝันอีพ่อ เข่าทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยศูนย์ห้าศูนย์
มานหลายบ่พ่อ
ได้ล่างก็บนอย่างละสอง
โอ
ศูน้ย์เจ็ดสองศูนย์ห้ากับสอง
เออศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้า
สองคูณสองมาสิหลาย
โอ้ แต่ผู้ใดนะคะ ที่ติดตามเลขอีพ่อเนาะกะสิมาเนาะพ่อเนาะเพราะว่าอีพ่อก็เล่าความฝันให้ฟังเนาะอีพ่อฝันวางในก็พองวันที่ผ่านมา
มันปูมาหาปูมาเล่นน้ำ
ปูค่ะ
แล้วเออปูเพิ่นมาเล่นน้ำแล้วสิไปส่งปูได้ไพ่บาทให้เพิ่น
ค่ะ
บาทเป็นศูนย์ปูเป็นเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ค่ะศูนย์เจ็ดเนาะพ่อเนาะ
ศูนย์เจ็ด
ปูพ่อเพิ่นกตีให้เนาะพี่น้องว่าศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าเนาะเพราะว่าอีพ่อเพิ่นก็เป็นเป็นห้าเนาะ บาทก็เป็นศูนย์เพิ่นว่า
มาเป็นศูนย์เขาคุ้มฝัน
เพิ่นก็เลยตีใส่ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าเข่าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องงวดนี้พาพี่น้องมาติดตามแนวทางน้ำพ่อเพิ่นอีกว่าเลขสูตรคำนวณของพ่อเพิ่นสิได้เป็นตัวใดนะคะ แล้วก็มาถามว่าพ่อเพิ่นสิฝันไปเนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นฝันดีบ่นะคะเพิ่น ได้ตัวใดนะคะ เนาะ
เลขนี่สี่คู่เลขเด็ด
เลขงวดนี้บ่พ่อ
เลขเด็ดสี่คู่
โอ้ วิ่งเลขวิ่ง
วิ่งหก
วิ่งหกมีบนข้างหลังพอ
หกกับที่มาบน
หกมาบนบ่
หกมาบน
อืมค่ะ
สองหกสี่บน
ค่ะ พ่อจ้ำเหรอพ่อเนาะ
ก็พอจำ
ค่ะ <laughs> ของอีพ่อจำบนวิ่งหกบ่พ่อ
อ่า บนวิ่งหก
บนวิ่งหกนะคะเนาะ
อ่า อืม
ค่ะ วิ่งตัวเดียวบ่พอบน ค่ะ บนวิ่งหก ค่ะ ล่างนี้วิ่งยังพอ
วิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่ง
โอ้ล่างวิ่งหนึ่งนะคะเนาะ
หนึ่ง วิ่งหนึ่ง
ค่ะ พอมีเลขติดเลขหยังให้นำบ่พอ
มีอยู่สี่คู่หาคู่ละ
อ๋อก็คือพอประกบกันบ่หรือว่าจังได
เออประกบประกบกันแล้ว
เอาประกบกันเลยอะ
มันเออมันจะได้หกแปด หกสี่ หกสาม
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งแปด
อ๋อค่ะบนล่างบ่พอ
บนล่าง
สี่คู่นี่เป็นบนล่างเนาะ
หกสามหกสี่ หกสามหกสี่หนึ่งแปด
ค่ะ เป็นเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพอเนาะ
ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
มันจะดึงไปส่วน
หกสี่เนาะพ่อ
หกหกสี่
หกสามบ่ค่ะพ่อ
หกสาม
ค่ะ
หก เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
เอาหนึ่งแปดไปก่อนเนาะหนึ่งแปด
หนึ่งแปดเก้าบ่พ่อ
เออหนึ่งแปดมา
อ๋อค่ะ
เจ้าคู่อะไรกัน
สามค่ะพ่อ
สามคู่ที่สี่เนี่ยมันเป็นไป
ค่ะ
บวกมันก่อน
ค่ะพี่น้องเป็นเลขสูตรคำนวณเด้อของอีพ่อเพิ่นนะคะเนาะ
หาสามไม่เป็น
บ่ค่ะพ่อ
เอาหาสาม
เอาหาสามคู่หนึ่งบ่
เอาหาสาม
อืม นี่เหรอพ่อ
อืมนั่นแหละ ตัวนี้แหละ
ให้ทำนี่เลยบ่พ่อแขนแขนบ่พ่อ
นี่ซ้ำ เออเด็ดหกแปดโอ้นหกสี่
ฮะ
<laughs> ลืมเข้ามันเป็นจบหกแปดบ่
โอ้ เด็ดเด็ด
เลขเด็ด
ค่ะ
หกมา
หกมาบ่พ่อ
หกมา หกมาบน
อืม
อันนี้บนล่างหกสี่
บนล่าง
หกสาม
วันนี้คู่ใดเน้นบนคู่ใดเน้นล่างมันพ่อ
หกสี่
หกสี่นี่
หกสี่บน
บน
อ่า
ขันเน้นเนาะพ่อเนาะ
อ่า
บน
ข้างล่างมันขึ้นมาสี่สองคูณนี่หนึ่งแปดกับห้าสาม
อันใดก็ค่ะพ่อ
หนึ่งแปดห้าสามอาจจะเป็นล่างสองคูณพวกนี้จุดสองคูณเป็นบน
อ๋อ
หกสี่หกสามเป็นบนอันนี้หนึ่งแปดข้างมาเป็นเป็นล่างอันนี้
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าบนนี้เน้นหกสี่
หกสี่บน
ล่างนี้เป็น
นะสองคูณนะ แปดกับสี่มากัน บ่มากันผมว่าเอาแปดผมเอาแปดหากันมาคือแปดหา แปดหาลงไป แปดหาเป็นเลขมา
เน้นบนนั่นบ่ค่ะพ่อนี่
อืม บน
หกสี่อันนี้เน้นเน้นล่าง
เขียนเขียนเขียนแปดหานะเขียนแปดหาเนี่ย
เอา
แปดหาแต่ละคู่ที่หาแปดหาน่ะ
โอ้ให้เป็นหาคู่เป็นแปดหานำ
แปดหา
อันหนึ่งแปดนี่บ่พ่อเน้นล่างหรือว่าจังไดคะ
บนล่างแล้วเขาคูณบนล่างนี่แหละ
อ๋อคูณบนล่างหมดเลยโอเคค่ะ นี่นะคะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางนะคะ ของพ่อจ้ำนะคะ เป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ เนาะ วันที่ผ่านมานะคะกับพ่อเพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพิ่นก็บอกอยู่เลขความฝันเพิ่นก็ เพิ่นตีเป็นเจ็ดศูนย์นะคะ กับศูนย์หาเนาะพี่น้องพ่อเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องถือทุกงวดอีหลีพี่น้องพ่อเพิ่นถือทุกงวดนะคะ พ่อเขามาติดกันจังหวัดแล้วก็ของพ่อนี่
เบิดปีแล้ว
ถือถือ
ถือตลอดเลยนะบ่บายจังหวัดเลย
ถือ ถือโอ้ถือตลอดบ่ฟ้าจังหวัด
ถือตลอดเลยถือถือมาตลอดบ่บายเลย
โอ้ค่ะ น้องแต่ชะบานนี่มาพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นนี่กะ หนูมาพ่อพ่อสามงวดแล้วเนาะสามงวดแล้วนะคะ พี่น้องมาพ่อพ่อเพิ่นนี่สามงวดแล้วเพิ่นถือทุกงวดพี่น้องบ่พลาด
สุดจัด
ได้ทั้งบนทั้งล่างพ่อ
สุดจัดบองสวงจันทร์ศูนย์สาม
ค่ะ
ที่บ่ายง่ายนี่นะบ่ใต้สามบังนะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็มันได้มาได้มาเรื่อยดอก
ค่ะงวดที่ผ่านมาพ่อก็ได้ทั้งทั้งบนทั้งล่างว่าแม่นบ่
ได้ ทั้งบนทั้งล่างได้อยู่
มางวดนี้ก็ พ่อเพิ่นตั้งแต่ฉบามาพ่อพ่อเพิ่นนี่ก็ได้สะไอ้ถือสามงวดติดแล้วนะคะ เนาะแต่พ่อเพิ่นว่าถือ ถือทุกงวดนะคะบ่มีว่าบ่ถือนะคะ ถือทุกงวดอีหลีนะคะ เนาะ
เห็นน้อยบ่เล่นไร
ถ้าซื้อหน่อยๆบ่พ่อ
อันซื้อน้อยบ่ซื้อไร
ค่ะ วันนี้คันพ่อฝันดีเด้อลูกสิมาตามโค้งสุดท้าย
อืมตอนสุดท้าย
หาให้อีพ่อฝันก่อนเพื่อเพื่ออีพ่อซื้อไว้แล้วเพื่อพ่อฝันดี วันนี้พ่อฝันไปพ่อ
นั่งท่านจะฝัน
วันนี้ว่านฝันเนาะ
ท่านจะฝันเนี่ย
แต่เลขเลขสูตรนี่มั่นใจว่าสิเข้าบ่พ่องวดนี้
หกสี่น่ะ
หกสี่นี่บ่
เขาหกสี่น่ะ
อืมมักตัวนี้แห้งบ่พ่อ
หกสี่มันสิมันสิหกขาบ่มาหรอกที่หกขาเอาได้ออกไปใส่สี่
อ๋อ
มันสิมีหกสี่ ห้าสาม หกสี่เป็นหกสี่อะไรครับเป็น
เป็นหกสี่เนาะพ่อเนาะ
เป็นหกสี่สี่หกกันละครับผม
ค่ะ
หก แกนตัวกลับบ่ละ
แม่ก็พ่อ
แกนกลับบ่หกสี่สี่หก
หกสี่สี่หกให้เพิ่นกลับเองพ่อให้เพิ่นพร้อมตกกลับเด้อค่ะ
เออกลับเองกลับเอง
พี่น้องคะ กับบ่ได้เขียนตกกลับให้พี่น้องอย่าลืมกลับน้ำเด้อค่ะ พี่น้อง
หกสี่
เลขทุกตัวนะคะกลับน้ำเด้อพี่น้อง
มันจะมาหกสี่ให้กว่าสี่หก
หกสี่แห้งก็สี่หก
เป็นหก เออหกสี่น่ะ
ก็คือเน้นเน้นหกสี่หลายกว่าสี่หกเนาะพ่อเนาะ
เน้นหกสี่
ค่ะ พอได้ลอตเตอรี่จักใบแล้วงานนี้ซื้อ
ท่านใด
โอ้เพราะว่าคือเจ้าบ้านมาขายเนาะพ่อเนาะ
ท่านมาขาย
<laughs> พอเพิ่นเบิ่งสูตรเพิ่นพอให้พี่น้องเบิ่งไปนํนะคะ แต่พี่เด้อพี่น้อง กลับน้ำเด้อพี่น้องคะบนล่างนะคะเนาะแต่ว่าพอเพิ่นกะ ว่าหกสี่สิเป็นบน แต่ว่าหนึ่งแปดกับหาสามนี่พอเพิ่นว่าน่าสิเป็นล่างเนาะพี่น้องแต่เพิ่นก็ว่าซื้อกันไว้ทั้งบนทั้งล่างพร้อมตกกลับไว้นํนะคะพอเพิ่นถือนะคะ ตลอดทั้งปีนะคะ ปีหกสี่บ่พลาดจักงวดพี่น้องแล้วก็มาปีหกห้านี่ถูกทุกงวดนะคะ ค่ะขันงวดได้บ่ถือทั้งบนทั้งล่างก็ถือนะคะ งวดนั้นพอถือล่างเนาะสามศูนย์เนาะแล้วก็มางวดที่ผ่านมานี่ก็ก็ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ งวดห้าเจ็ดนี่ได้บนล่าง
ห้าเจ็ดก็ได้ล่างได้ล่างห้าเจ็ด
ได้ล่างเนาะพอเนาะ
คือห้าเจ็ด
ค่ะ ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะนอกเลขก็มีเขาไม่หลุดนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบจังตามเนอกบ่มักก็ปล่อยผ่านนะคะพอเพิ่นก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ เลขก็มีเขามีหลุดนะคะ ให้พี่น้องใส่ดุลพินิจนะคะ ก่อนการลงทุนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณที่พอเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ พี่น้องเพิ่นเนาะค่ะพอเนาะ
โชคดีทุกคน
ค่ะ ให้มันมาเนาะพอเนาะ
มันมันทุกคนโชคดี
คงคือถ่ายลูกสิมาตามเอาความฝันน้ำอีพ่อเพื่อเพิ่นหมานความฝันน้ำพ่อเพราะว่าพี่น้องแฟนคลับทางช่องเพิ่นว่าไปตามอีพ่อให้แน่เพิ่นเสียดายเลขความฝันพ่อคักพ่อพ่อก็บอกว่าให้ซื้อเอา
ศูนย์เจ็ดนะ
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าอีพ่อว่าพ่อตีในความฝันในคลิปเนาะพ่อเนาะค่ะ
ค่ะพี่น้องคะ ก็แคปหน้าจอกันไว้เด้อค่ะเด้อเพราะว่านี่ก็เป็นเลขสูตรของพ่อจ้ำเนาะค่ะเนาะ คือพ่อจ้ำให้วิ่งบนเนาะค่ะล่างวิ่งหนึ่งเนาะค่ะบนล่างพ่อจ้ำวงกลมมาให้เลยค่ะคือหกสี่เนาะค่ะหกสามกลับนำเด้อค่ะเด้อเน้นบนเนาะค่ะเนาะ กลับนำหนึ่งแปดห้าสามกับแปดห้านะคะ ก็เก็บไว้พิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มักกะจัดนะคะบ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะเนาะส่วนเลขฝันของพ่อจ้ำเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะมาติดตามโค้งสุดท้ายให้อีกเทื่อหนึ่งนะคะ ว่าเลขฝันพ่อจ้ำสิมาเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวแอดก็จะคอยติดตาม ต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดี